เฮ้ย สวัสดีทุกคนอีกครั้งกับ Dota คนเดียว เฮ้ย สถานการณ์เพื่อนผมเหมือนเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างมากเลย บ้างก็เอ่อลาบวชด่าไม่ได้อีกเดี๋ยวบาเลือกขั้นงานเพิ่มขึ้น อันนี้เข้าใจได้ มีลูก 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 ฮัลโหล ลาบวชพอเข้าใจนะ แต่มึงมีลูก มึงจะมีลูกทำไมวะ แล้วกูอ่ะ กูมาก่อนลูกมึงอีกนะ แต่นั่นแหละ คนนี้ก็คงได้โซโล่กันอีกครั้งหนึ่ง แต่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 รู้มาว่า เอ่อ เจ็ดจุดสามเก้า carry ที่มาคือ Doom ทำไมมันมีถึงสาม facet วะ facet แรกกิน creep สองชาร์จเหรอ อันนี้ Doom Doom ขาย item buyback ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ข้าม พอเราไม่ตายอยู่แล้ว ทุกๆ หก นาที หกสิบหก วินาที Doom จะนานขึ้น ศูนย์จุดหกหก วินาที เพิ่มอีก ศูนย์จุดหกหก วิ Doom นานขึ้น ศูนย์จุดหกหก วิ ศูนย์จุดหกหก วิ เฮ้ย บ้าแกไม่จริงหรอก มันจะเท่ไปเปล่า อ่า คือชื่อเก่ามันคือ ลูซิเฟอร์เว้ย มันเลยแบบเล่นไปกิมมิกซาตานไง หกหกหก ไอ้โคตรเบียว โคตรน่าเล่น สมมติเราเข้า เอ่อ Dota Pro Tracker หยิบกันแค่เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ win rate สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ไปไปมาดูแม่ง win rate โคตรดีว่ะกลัวที่ไหนกันเล่า Doom Carry of course indeed บอสคุงเขาชื่อบอสคุง คนไทย คนไทยเปล่าวะ อืม คนไทยชัวร์เจอคนไทยกูต้องเป็นฝรั่ง Hello everybody อืม ไม่มีใครคุยกับกูเลยวะ สงสัยจะไม่ได้ยินกัน ใช่ไหม เริ่มอยากเปลี่ยนใจไป ไปไปเล่น facet กัตโทนี่แล้ววะ <laughs> ไม่ทันแล้วไอ้ดูมมาจาเลดูมมาจาเลดูม facet เงินไม่ต้องเอาหรอก Doom ทุกคนมันซื้อไม่ดาร์ตป่ะ เอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะจ๊ะ Yo I carry เฮ้ย มึงมึงอย่าล้อเล่นอย่างงี้ กูกูกูไม่ชอบ หรือหรือมึงไม่ได้ล้อเล่นวะไอ้งึงงึงว้าวหนึ่ง assist เพราะกู กูมีส่วนร่วม <laughs> ทีกูมี Prophet เว้ย อืม เงี้ยเงี้ยเงี้ย ว้า
Your middle tower might need a little attention. You people, I'm using the term loosely here, I know you're probably a
ไม่ ไหวมาก ใครวะ ใคร ใคร ไลออนมึง Whoa what the fuck What the fuck bro โอ้ยกูปวดหัวว่ะ แต่ตอนนี้หกนาทีหกหกแล้วเว้ย หรือก็คือ กูดูนานขึ้นเท่าไหร่วะ สิบสามจุดสามสอง เฮ้ย ทำอะไรกันตรงกลาง โอ้ย สวย โอ้ย ไม่สวย โอ้ย
Might want to haul ass over to your top tower.
<laughs> หวัดเจี๊ยบ Blink Dagger แล้ว เอาเหรอ อ่ะอ่ะโดนดูพิเศษ ดูพิเศษใส่ไข่กูไป มือ skill หมดแล้ว โบ๊ะเขาให้ ว้าวเกมนี้มีจักรนอด้วยเหรอวะ ไอ้คลิปหมาป่ามันไม่มีแล้วมันเราออกไปแล้วเปล่าวะทำไมมันแบบ เดินไม่เจอเลยวะ โอ้ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย ใครเป็นคนเริ่ม <laughs> ไลออนมึงอีกแล้วเหรอ มึงก็ขยันสั่งกูไปฆ่าถึงเมื่อสอจัง มึง มึงยังจำกูได้อยู่ไหม โยดูม โยดูม ไอ้กูเกือบตาย เดี๋ยวนี้ตีนไฟดูมันไม่นี้แล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่เด้งเลือดแล้วเหรอวะ เอ๊ะ โคตรจืดเลยวะ หืม มาแล้วทุกคนอึดไว้
Do you need your top tower? I'm only asking because
ดูหกหกหก
top tower, you have attack.
ร่ำรวยร่ำรวยโว้ โอ้โหย ใจคอมึงแม่ง มานดังนั้น หกสี่ยี่สี่หกห้าสามสิบ ตอนนี้ดูกูต้องดูนานมากๆนะ สิบแปดจุดหกสี่วินาที เอาว่ะ เอาไปทำอะไรดีวะดูนานขึ้นอีกสองวิ เฮ้ยเยอะนะเยอะโอ้ เออไง ฝากด้วยที่เหลือ ง้างรออยู่แล้ววะดิโอ๊ย เฮ้ยต้นไม้ฮิวกูได้ แค่มันไม่เคยทำ หมานี่ไงหมามาแล้ว น้องๆน้องๆ พี่มีมานา ส่วนไลออนให้มานาได้ก็ไม่เคยจะให้กู ขอบคุณครับ
Your middle tower's down.
<laughs> เออ มานาหมดค่ะ โอ้ยมึงโหดกันจังเลยวะ อะไร อะไร ทำยังไงกูถึงจะแบบ last shot ทันไอ Nature's Prophet วะ <laughs> กูมี mana Help me Help
It was standing, stood, was smashed it. Sunrise, sunset.
<laughs> เบ็ดว่ะ เบ็ดในตำนาน คนไอ้ ดูสิบเก้าวิกูดูตัวเองไอ้ ดูสิบเก้าวิ โอ้ my god เออมันนานจริงๆว่ะ มันมีซาตานตัวไหนดูมตัวเองมั้งไหมวะ Shut up แล้วคือพวกมึงไม่เอ็นกันด้วย ได้บอ สนุกกันใหญ่ เอออยากไปแจมด้วยแล้วแล้ว เอาโพสมันก็ไม่ได้ยึดให้เรา อ่ามึงคิดว่าจะหลบสายตากูพ้นเหรอ ไม่พ้นหรอก <laughs> เฮ้ อะไรนะ แป๊บนะจะเสร็จแล้วด่วนไหม ยังยังได้บอกกันไม่จบ จะฆ่ากูจริงเหรอไอ้น้อง โอ้ยอืมเราเอ็นไม่ได้เหรออยากเอ็นแล้วอะ ไม่ใช่อยากสิกูต้องเอ็นแล้ว ให้กูเอ็นเถอะ เฮ้ยเมื่อกี้มันซูมเหรอวะ เฮ้ยกูจะวิ่งวิ่งไม่ออกไอ้เว้ยปล่อยกูไปดิ
I'm marking this in my journal. This is a day to remember. There was a monster kill.
แมง
These people are godlike people. They're god people.
ยังยังได้บอกกันต่อไอ้ เอ็นเนอะนั่น
He's super godlike.
เอ็นเนอะซาตานแม่เรียกโว้ย